ระนาดเอก ระนาดเอกจัดเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีอีกชนิดหนึ่ง ระนาดเอกนั้น มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าจะมีก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่ปรากฏหลักฐาน ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีอยู่ในวงปี่พาทย์ และวงมโหรี นิยมนำระนาดเอกมาบรรเลงเดี่ยว ทั้งเดี่ยวรางเดียว หรือ เดี่ยวตั้งแต่สองราง และนอกจากนั้น ก็ยังนำมาใช้ผสมในวง ดนตรีไทยชนิดต่างๆ ลักษณะของระนาดเอก พื้นระนาดจะทำมาจากไม้เนื้อแข็งเช่น ไม้ชิงชัน ไม้มหาด ไม้พยุง ถ้าทำมาจากไม้ไผ่ ก็จะใช้ไม้ไผ่บง การเหลาผืนระนาด ต้องวัดขนาดให้พอเหมาะ ไล่เสียงเรียงกัน มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลูก ลูกต้นยาวประมาณ สามสิบเก้า เซนติเมตร กว้างประมาณ ห้า เซนติเมตร หนา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ลูกต่อไปลดหลั่นกันจนถึงลูกสุดท้าย ซึ่งเรียกว่า ลูกยอด มีความยาว ยี่สิบเก้า เซนติเมตร ลูกระนาดจะเจาะรู ร้อยเชือกแขวนบนราง การเทียบเสียง จะใช้ตะกั่ว ถ่วงด้านล่างของลูกระนาด ลูกระนาดเมื่อร้อยเชือก ติดกันเรียกว่า ผืนระนาด รางระนาดเอก มีรูปร่างคล้ายเรือ มีฐานรองด้านล่างตรงกลางจะสูงพอดีกับคนนั่งตีระนาด รางระนาดยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ไม้ตีระนาดเอก มีสองอัน และมีสองชนิด คือไม้นวมและไม้แข็ง ด้ามจะใช้ไม้ไผ่เหลาให้กลม ตอนหัวพันด้วยผ้าให้นุ่ม เป็นไม้นวม ถ้าเป็นไม้แข็ง จะพันผ้าแล้วชุบรักเพื่อให้แข็ง ขณะตีไม้แข็งเสียงจะดังกว่าไม้นวม